มันอยู่ไหนพี่
ผมเก็บอะไรนะกำแพงไม้แบบสองชั้นเยอะกำแพงไม้เยอะ
สวยสวยสวย
โอ้โคตรเยอะกำแพงไม้อะต้อง
กำแพงไม้เยอะกำลังจะเข้าร
ถรถรถไอ้รถไอ้ไอ้รถมันเก็บสกาไปเล่น
ตายหนึ่งพี่
มันอู่เลยไม่ได้แล้วนะมันทำแล้วนะ
ตำรวจดันแล้วนะตำรวจดันข้ามฟากแล้วนะ
หินเข้าหินเข้า
มันดันตำรวจตำรวจเข้าอู่เก่าแล้ว
เฮ้ยมันมันดันอู่แล้วมันมันดันอู่แล้ว
ตายสองตายสามตายสามอู่อู่ใหม่ตายอู่ใหม่ตาย
หินบ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
ลนที่หายเลย
เฮ้ยเต็นท์เคลียร์หน้าเมืองมาเร็วหน้าเมืองมาเดี๋ยวรอเต็นท์เดี๋ยวรอเต็นท์
ใครตายวะ
มันเห็นแล้วใช่
ตายหนึ่งหน้าเมือง
ตายสี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรารอเพื่อนเต็นท์ด้วยเรารอเพื่อนเต็นท์
สวย
ตายหก
หน้าอู่ตายอีกหน้าอู่ตายอีก
เฮ้ยอู่เขาทำแล้วนะอู่
ตายเจ็ดตายเจ็ดตายเจ็ด
เอ็มมึงเก็บโลกของ
เอาเลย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 
มีครับ
ตายอีก
เอ็มขวาเอ็มขวาเราเอ็ม
เฮ้ยตายเอาขวาหน่อยลงมาอย่าไปวัด
เพื่อนเพื่อนโดดขวาได้ปะ
เฮ้ยบ้านหนึ่งมาช่วยกันดักหน่อยดิเยอะเกิน
ไปหนึ่งพี่บ้านดูหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสองชั้นก่อน
จะตายแล้วตอนนี้ข้างหน้า
กระสุนก็จะหมดว่ะ
ตายแปดตายแปดตายแปด
Take up my crush, not be afraid. It's true what they say, the world's so if it is, then everybody best off stepping, 'cause I got that in my pocket that I bang out. I can't fight all of this rockets. I'm waiting, waiting, about to break. It's all I can take. Everything's about to change. I feel it in my
ตายสามตายสี่พี่
นับเกตาหนึ่งนับเกตาหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งแน็กตายหนึ่งตายสองตายสาม
มันก็ไม่เยอะ
ตายสี่ตายตาย
สวยน้อง ต้องฝั่งไปทำอู่ไอ้ต้องแบ่งไปทำอู่มั่งไอเอ็มระวังเอ็ม
ไอ้ไปตายตายหนึ่งแคท
รอรอรอในเซิร์ฟมันมีแค่กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
บนอู่บนอู่บนอู่
แล้วมั้งมันดิสนะเนี่ยมีหกคนเองในเซิร์ฟอ่ะ
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าหาเลยล็อกล็อกอยู่
เอาเอาปืนไปเลย
ตาย
ตายสอง
ตายหนึ่งพี่ไหม
ไหนอ้าวอ้าว
ตายหนึ่ง
อ้าว
ตายสอง
ตายหนึ่ง
เดินต่อเลยเดินต่อเลยเดินต่อเลย
ตายสองหลังเข้าตรงไหนอ่ะ
ไม่เขาไม่เขา
ค่อยๆเล่นค่อยๆเออค่อยๆเล่นค่อยๆ
ตายสามตายสาม
มาชิดหินละ
ไอ้ป่า
ตายหนึ่งพี่ไหม
ป่าหลังบ้านแทงก็สเต็ปเดิม
ตายหนึ่ง
ไอ้
ตายสองตาย
อ๋ออ๋อแต่ทำอะไรกูดิ
ล่างอู่ตายหนึ่ง
เออกู
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยใครเคาะกูอ่ะ
เฮ้ยเจ็บเจ็บหลังหลังรถเอ็มหลังรถเอ็มเจ็บ
ได้พี่เดี๋ยวผมดันให้
เจ็บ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 
ตายหมดพี่ไหมตรงไหนอีก
แต่บ้านเคลียร์
เช้าหรือมืดครับพี่
มืดครับมืดครับแต่
สองชั้นพี่ไหมสองชั้น
สองชั้นสองชั้นชั้นบน
มันจะตายพี่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งขึ้นไอเอ็มล็อกล็อกล็อกบ้านไปก่อนเอ็ม
ตายหมดพี่ไหมตายตายหนึ่งตายสอง
เขานี่แม่เขาข้างในนี่
พี่เจม
ผมไม่รู้ที่ตายไหน
เชฟ
คอนเทนเนอร์ยังมีอยู่นะ
เกิดจุดเกิดป่า
พี่ไม้นี่ตาย
ตายหนึ่ง
พีดีแตก
เจม
ตายสองจุด
ตายตายตายกูเล่นได้
บ้านบ้านมาแล้วบ้านมาแล้ว
เล่นได้อยู่ถ้ามันไม่ดันมาอยู่
ตายตายเพื่อนตัวดันตัวดัน
บอมเก็บไปยังบอมเก็บมาเจม
ตายสิยิงมาหน่อยเพื่อนตาย
เฮ้ยหินหินสองเข้าฟรีหินสองอ่ะหินสองเข้าฟรีจัดเลย
ตายสองพี่ไหม
User joined your channel.
เฮ้ยใครเพื่อน
โอ้โหเพื่อนวิ่งหนีกูเลยโอ้
ตายเหรอหินนะเฮ้ยตรงนี้บานเลยตรงนี้บานเลย
ตายสามตายสามตายสาม
โอ้มันได้เลยมันได้มันได้
พี่นาวพี่นาวมาดิพี่นาวผมผมคิดนะพี่นาวลงมาเลยลงมาอ่ะ
ไตหนึ่งไตหนึ่ง
โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรนี่
อะไรวะ
เล่นปืนอะไรไม่รู้เก็บเสียง
พี่พี่มาเลยพี่พี่ตี
ตายเหี้ย
พี่นาวหรือเปล่าวะ
ท็อปเก็บไปท็อปหัวตัวนะท็อป
เนี่ยผมวิ่งถึงว่าหน้าไหนต่างแล้วพี่
ต้นไม้ มันมันมาตีมาตีขวา มันจะดิ้นมันจะดิ้น
มันอยู่แค่หน้าเมืองเหรอ
อยู่แถวใช่พี่แถวบ้านแทง
ท็อปตายสี่ท็อปตายสี่ท็อป
พี่พี่กำลังพี่
แทนที่อะไร
ตายห้าท็อปตายห้าท็อปท็อปตอนตอนนอนตายห้าท็อปท็อปตายหกท็อปตายหก
ตายตายตายเกิดตายเกิดตาย
ตายเจ็ดท็อป
ช่วยช่วยขึ้นจั่วเลยขึ้นจั่วเลยขึ้นจั่วเลยเจม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไม่โผล่
เซิร์ฟโลแล้วนะ
ได้พี่ดีเกียร์พี่
ตาย
ซิกจะตายแล้วไอ้ซิกซิกเต็นเต็นเจอ
User left your channel.
ตายพี่ตายหมดกูเข้าโรงพยาบาลนะกูเล่นไม่ได้แล้วมัน
เอเออะไรวะเนี่ยเอเอมีหลังเข้าเอมี
เราก็เสียหมดแล้วอะ
ใจเย็นใจเย็น
พี่บอมมาพี่บอม
เติมมาเติมมาเติมเรื่อยๆเติมเรื่อย
โอ้แม่งดักหน้าโพสเป็นร้อยเลยว่ะ
ๆยิงมัน
เล่นเต็นท์ก่อนก็ได้พี่เล่นเต็นท์ก่อนไม่ต้องเข้าก็ได้ดักเต็นท์กันก่อน
อุ้ย
โอ้โหตั้งโลก
พี่บาส
โอ้ยพี่ไปไปไปโดนไปโดนไหนกันไม่
ไปตัวนี้ตายไปไปตัวนี้ตาย
ประตูมันเหลือตัวเดียวผมยิงหลังมันตายไปแล้วอ่ะกูขอแก้เลย
มันจะข้างหน้ามาแล้วข้างหน้ามาแล้ว
แดง
ตายแน็ก
สวยเอ็ม
เข้าเต็นท์เนี่ยใครอยู่นะเมืองเข้าเต็นท์ดิ
ลงนาลงนาเขาเคลียร์
ตายอีกหนึ่งน้อง
เขามันเข้าไปดิสเลย
มามาบนเขาหน่อยเพื่อนบนเขาหน่อย
นะกูจะตายศิลาศิลาจะตายศิลาตาย
ทำไมบนเขา
แล้วไปทำอะไรบนเขาว่า
ไม่แล้วไปเล่นกันทำไมบนเขา
ไม่ใช่
ตายสามตาย
กูเก็บศพเพื่อน
ตายเย็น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 
มีอีกวิ่งเข้าไปอีก
อ้าวใช่เหรอ
ตายแปด
ในเซิร์ฟไม่ถึงยี่สิบ
เข้าแปดห้าหน่อยแล้วเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เข้าบ้านเข้าบ้านไหนนะ
รอเพื่อนยิงแน่ใครเกิดมายิง
ตัวเติมมันตายหมด
ข้างเลนให้ตายตายตาย
ไปข้างในเข้ามาใน
ตะกาฟ้าตายตาย
เนี่ยว่าตู้เย็นกับบ้านแน่นอน
อยากให้เพื่อนเข้าหน่อย
ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
อย่าเพิ่งห่วงของเข้าได้แล้วอยากให้เพื่อนหน่อย
ไอ้เหี้ยตัวไก่อะ
บ้านแดงตาย
ตัวเอลเล็กอ่ะ
ตายสามตายสามตายอีกสามซิกตายซิกตายซิกตายตายสี่ตายสี่
ถอนไปเลยพี่ถอนไปเลยถอนไปเลยถอนไปเลย
ถอนเลยถอนเลยใช่ไหมจะได้เก็บของ
Hey, wake up. User left your channel.
เรายื้อแล้วไม่ได้
ถ้าไม่รู้บอกว่าเข้าไม่ได้แล้วให้หันกลับมาดักเก็บหน่อย
โอ้ย
เลี้ยวดันดันมาเต็มเลยเพื่อนถอยถอยไม่มันดันมาทางบ้าน